สดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋าสตางค์ Prada นะคะ รุ่นนี้เราเรียกว่า Prada saffiano Overflow Wallet นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นชื่อเต็มๆไว้ตรง topic ไว้นะคะ เผื่อใครจะ search หาดูได้ เราเลือกเป็นสีแดงสดๆเลย เพราะเป็นคนชอบสีแดงมาก แล้วเราคิดว่าเป็นกระเป๋าตังค์ที่ค่อนข้างแบบใช้งานได้แต่ละวันทุกวันทั่วไป ใส่ card ได้ประมาณ มีช่องใส่ประมาณ 3 ช่องนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีช่องใส่การ์ดได้ประมาณ 3 ใบ ตรงนี้เป็นช่องใส่เหรียญนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ใส่แบงค์พันได้แบบจุใจ แบบพอดีเลย ใส่เงินได้ ขนาดกำลังกระทัดรัดกำลังดีนะคะ ถ้าใครมีกระเป๋าใบเล็กที่คิดว่า เออ กระเป๋าตังค์อาจจะใส่ไม่ได้นี่ ไม่ต้องกังวล เพราะว่ากระเป๋าใบนี้ค่อนข้างเล็ก แต่ไม่ได้เล็กเกินไปนะ เปรียบเทียบกับ card holder ก็ประมาณนี้เลย ถ้าเปรียบเทียบกับกระเป๋าก็ยัดใส่ได้ปกติทั่วไป ถือว่าเป็นกระเป๋าตังค์ใบหนึ่งที่น่าลงทุน เพราะราคาก็ไม่แพงเกินไป นี่ค่ะ สีเดี๋ยวให้ดู ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ